You are an enemy to be eliminated, and you are powerless compared to its might.
Sage เป็นตัวละครใน Sonic Franchise ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเกมภาคล่าสุดอย่าง Sonic Frontier Sage เป็น AI ที่ถูกสร้างขึ้นโดยดร. Eggman คนเดิม โดยมอบหน้าที่ให้ Sage ควบคุมเทคโนโลยีต่างๆของพวก Ancient ในเหตุการณ์ที่หมู่เกาะ Starfall Island นั่นเองครับผม ลักษณะของ Sage จะมีหน้าตาคล้ายเด็กสาวที่มีร่างกายที่เพรียวบาง และแขนขาสีขาว พร้อมกับศีรษะที่กลมโตและหน้าผากสูง โดยจุดเด่นคือดวงตาสีแดงเรืองแสง และโครงสร้างพลังงานสีแดงบนด้านซ้ายของใบหน้า เธอมีผมสีขาวสั้นที่มีลอนม้วนอยู่บนหน้าผาก และมีไฮไลท์พลังงานสีแดงอยู่ในลอนนั้น ส่วนร่างกายที่เหลือโดยเฉพาะแขนและขาเป็นสีดำทั้งหมด และดูเหมือนมีลายเส้นโค้ดของคอมพิวเตอร์สีแดง ล้อมรอบเธออยู่นั่นเองครับสำหรับการแต่งกาย เธอสวมชุดคลุมสีดำคล้ายเดรสและรองเท้าสีดำแบบแมรี่เจน อย่างไรก็ตามฮะ เมื่อ Sage เริ่มแสดงความเห็นอกเห็นใจ หรือแสดงอารมณ์ต่างๆ การออกแบบของเธอนั้นจะเปลี่ยนชุดคลุมสีแดงให้กลายเป็นสีขาว ที่มีลวดลายสีน้ำเงินและดวงตาสีฟ้านั่นเองครับ นิสัยของ Sage ในช่วงแรกๆเนี่ยจะมีบุคลิกที่เยือกเย็นและคำนวณอย่างแม่นยำ โดยตัดสินใจจากการวิเคราะห์และคาดเดาเชิงตรรกะเท่านั้น เธอจะแสดงความระมัดระวังเมื่อต้องพยายามปกป้องความปลอดภัยให้กับดร. Eggman ด้วยการเก็บเขาไว้ข้างใน cyberspace แม้ว่าเธอนั้นจะดูไม่แสดงความเห็นอกเห็นใจ แต่เธอก็เตือนโซนิกให้หนีออกไปจากหมู่เกาะ Starfall เพื่อหลีกเลี่ยงภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง อย่างไรก็ตามฮะ เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับดร. Eggman พัฒนา เธอเริ่มแสดงความห่วงใยมากขึ้น และสัมผัสถึงความรักในแบบครอบครัว รวมถึงเริ่มเล่าเรื่องตลกให้ฟังจากการสังเกตพฤติกรรมของโซนิกกับเพื่อนๆนั่นเอง Sage เริ่มพัฒนาความต้องการของตัวเองที่เกินกว่าโปรแกรมของเธอ และกลายเป็นบุคคลที่ให้ความร่วมมือและห่วงใยความปลอดภัยของผู้อื่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองครับ มาพูดถึงพลังและความสามารถของ Sage กันดีกว่านั่นเองครับ เธอจะมีความสามารถในเรื่อง technokinesis ในการควบคุมเทคโนโลยีต่างๆ และหุ่นยนต์ได้นั่นเองครับ เธอยังสามารถ teleport ได้ และสามารถยิงเลเซอร์ลำแสงใส่ได้ด้วยนั่นเองครับ และเนื่องจากร่างกายของเธอนั้นเป็นสถานภาพที่ไม่เสถียรเท่าไหร่นัก เธอจะสามารถทะลุไปที่ไหนก็ได้ตามใจชอบด้วยนั่นเองฮะ อารมณ์ก็คือคล้ายๆกับผีนั่นแหละครับผม <laughs> โคตรเท่อะทะลุไปไหนก็ได้อะเฟี้ยวจัด มาพูดถึงเสียงพากย์ของ Sage กันต่อเลยนั่นเองครับ หลักๆที่เราจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นั้น จะมีแค่เสียงพากย์ภาษาอังกฤษและญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ โอเค มาเริ่มที่พากย์เสียงภาษาอังกฤษกันก่อนเลย เสียงพากย์ภาษาอังกฤษของ Sage เนี่ย พากย์โดยคุณไรอันบัตลีย์เป็นนักพากย์มืออาชีพที่พากย์การ์ตูนเกมและอนิเมะหลายเรื่องเลยนั่นเองครับ เธอเคยพากย์เรอายานามิจากเรื่อง Neon Genesis Evangelion ฉบับ 2019 แรมจากอนิเมะเรื่อง ReZero นั่นเองครับ ส่วนเสียงพากย์ญี่ปุ่นเนี่ย พากย์โดยคุณเมงุมิ ฮายาชิบาระ เธอก็เคยพากย์เรอายานามิจากเรื่อง Neon Genesis Evangelion ฉบับ 2019 เหมือนกันเลยนั่นเองฮะแล้วก็หลายๆตัวเลยครับ เยอะมาก ว้าว มาลองฟังเสียงภาษาอังกฤษกันก่อนเลยนั่นเองครับ
There is a Chaos Emerald inside. Your power is required to access it. I will be at his side when he needs me. For now, we must focus on the task at hand. Use your power to start the system. Hurry, our time is limited.
แล้วก็ต่อด้วยภาษาญี่ปุ่น
この中にカオスエメラルドがある。アクセスするにはあなたの力が必要。私が必要とされた時に行く。今は目の前の課題に集中して。あなたの力でシステムを起動するの。急いで。時間がない。
การปรากฏตัวของ Sage ในสื่ออื่นๆเนี่ย นอกจากเกม Sonic Frontier แล้ว Sage ก็ยังไปโผล่ใน comic แอนิเมชันและเกมภาคอื่นๆด้วย พูดถึง comic กันก่อนดีกว่านั่นเองครับ comic ที่ Sage ไปโผล่เนี่ย คือ comic Sonic Frontier Prologue Convergence ใน comic นี้เนี่ย Sage ยังไม่โผล่ตัวมานั่นเองครับ ยังเป็นแค่ AI ทั่วๆไปที่คอยช่วยเหลือดูแลระบบต่างๆให้กับดร. Eggman อารมณ์คล้ายๆ Friday กับโทนี่สตาร์คทางฝั่ง Marvel นั่นแหละครับผม ต่อมาฮะ Sage ก็ไปปรากฏตัวอีกครั้งในแอนิเมชัน Sonic Frontier Prologue Divergence ซึ่งโผล่มาในช่วงท้ายๆของแอนิเมชันนี้นั่นเองครับ และล่าสุดเลยนะฮะ น้อง Sage ของเราก็ไปโผล่เป็น cameo ในเกม Murder of Sonic the Hedgehog ที่เป็นเกมแนว novel นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับประวัติ Sage น้องก็ถือว่าเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งปรากฏตัวเข้ามาในจักรวาลโซนิกเลยทำให้ข้อมูลของน้องก็ยังน้อยนิดอยู่นั่นเองครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อีกเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนั่นเองฮะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย